สวัสดีครับทุกท่าน มาดูรถยนต์ในอดีตที่หาดูได้ยากนะครับ จากหนังไทย ปี สองพันห้าร้อย นะครับ หนังนี้ชื่อเรื่องว่าดอนทรายนะครับ จะเห็นรถยนต์วิ่งมาลิบๆนั่นแหละครับ ฟิล์มที่ได้มาสั้นนะครับ รถยนต์ก็เลยมีไม่มากนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเป็นรถของอะไรนะครับ เดี๋ยวพอวิ่งมาก็จะเห็นนะครับ จะมีชื่อย่อนะครับ ตอนนี้ยังวิ่งมาไม่ถึงนะครับ นี่คือสภาพของท้องถิ่นรถชลประทานนะครับชปนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ก็ปี สองพันห้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับ คุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ ลงมาจากรถนะครับ นี่เป็นหนังเรื่องไพรพเนจรนะครับ ก็จะมีรถยนต์อยู่แค่ฉากนี้ฉากเดียวแล้วครับ จากนั้นก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่ชื่อเรื่องว่าผิดถนนนะครับ คุณสมพงษ์พงษ์มิตรนะครับ คุณกบบุตรติดนะครับ ส่วนดาราผู้หญิงท่านยังไม่ทราบชื่อนะครับ ก็มายืนคุยกันที่ลานพระรูปทรงม้านะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ พอยืนคุยกันสักพักหนึ่งก็จะมีรถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมานะครับ นี่ครับ ก็ทะเบียน เจ็ดสามศูนย์ นะครับ ก็จะมายืนคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลับออกไปนะครับก็กลับไปแล้วนะครับ ทะเบียนรถเบนซ์คันใหญ่ ขวามือนี่ สี่เก้าเก้า นะครับ รถก็วิ่งออกไปทางพระที่นั่งอนันตสมาคม คลิปชุดนี้ปี สองพันห้าร้อย ก็จะมีรถอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับ